แกล้งง่าย เป้าขาดอะพี่กางเกงเป้าพี่ขาดอย่าลืมเย็บให้หนูนะ ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะ
อันนี้เล่นเหรอคะ อันนี้เล่นเหรอ
แม่
นี่เพื่อนเล่นเหรอ นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
แม่ขอโทษค่ะ
ชื่ออะไร
แม่หนูขอโทษ
ชื่ออะไร
แม
ชื่ออะไร
่
ชื่ออะไร
อุ้ยแม่หนูขอโทษคือ
ชื่ออะไร
ไม่หนูแกล้งเล่นเฉยแม่
ถามเนี่ยว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไม่หนู หนูแกล้งเล่นเฉยแม่
ถามว่าชื่ออะไร
นาราแม่
นาราใช่ไหม
ใช่แม่หนู
ค่ะ
นารา นาราที่ว่าดักไกลมาก นาราที่ว่าดักไกลมากไม่ไปตอนอยู่ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างแกล้งชาวบ้านเขาอะเป็นไงบ้างชื่ออะไรเป็นไง
แม่ แม่หนูขอโทษกลัวเลยแม่อีดอกใจถึงกระตุกเลยเมื่อกี้นี่คือแบบว่าอะไรรู้ป่ะเราอะไม่เคยโดนอย่างงี้แล้วกระเทยอะตัวแม่เราก็ไม่รู้ว่าใครแรงไม่แรงก็จะอยู่ป่ะ
เออ เออ
ถามเนี่ยว่าชื่ออะไร
เฉยแม่ ใจร้อนถึงกระตุ่มเลยอะ
ไม่ถ้าเกิดแบบบวกเมื่อกี้คือตบปะ
ไม่กล้าแม่ก็ดูด้าก่อนสิเฉยแม่
ถามเนี่ยว่าชื่ออะไร เธอฉันแหละสู้เธอไม่ได้ถ้าเธอบวกอะแต่เมื่อกี้คือแกล้งน้องเล่นๆนะคะ
ไม่เป็นไรตรงนี้คือ ใช
ไม่ได้มีอะไรแค่เอาคืนให้ทุกคนแล้วนะคะ
่ เมื่อกี้นางจะร้องไห้นะเมื่อกี้น้ำตาแบบ
แม่